เลยนะคะ ไม่ได้กวาดนานแล้วค่ะ วันนี้จะเก็บใบไม้ให้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าใบไม้เนี่ยเป็นสิ่งที่กลบเกลื่อนมองไม่เห็นตัวงูค่ะ เมื่อวานนี้คนเช่า กลับมาตอนค่ำค่ะ จะจอดรถมอไซค์ตรงจุดนี้ค่ะ ปรากฏว่าได้ยินเสียงฟู่ของงูนะคะ แล้วก็มองเห็นตัวงูค่ะ สีเหลืองเขาคิดว่าน่าจะเป็นงูเห่าค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบอันตรายมากนะคะ ถ้ากัดแล้วถึงตายเลยนะคะ ก็ต้องเคลียร์หมดอะค่ะ เคลียร์บ้านเคลียร์ใต้ถุนให้หมด เพื่อที่จะมองเห็นตัวงูนะคะ อันตรายมากๆเลยค่ะ ตอนกลางคืนเห็นบ่อยค่ะ มันออกมาเลื้อย แบบไม่เกรงใจเลยค่ะ ต้องเคลียร์ค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและของคนเช่าค่ะ แล้วนะคะ จุดอันตรายค่ะ เก็บใบไม้เกลี้ยงเลยค่ะ ก็จะคอยดูแลนะคะ ไม่ให้มีใบไม้ค่ะ ให้โล่งสะอาดค่ะ จะได้เห็นตัวงูค่ะ ถ้ามีงูนะคะ วันนี้ฝนตกเป็นวันแรกของเดือนเมษาค่ะ อากาศร้อนมากค่ะ เรียบร้อยค่ะ